นี่ก็คือ
สำรับติง สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่พวกเราในรายการมื้อนี้รีแอค
ฟ้าครับ
อยู่จ้า
ปีจ้า
วันนี้นะจ๊ะเรามากับแมวเมียวเมียวเมียวเพราะว่าวันนี้นะเราจะมา react เป็น Official Trailer นะคะของซีรีส์เรื่อง เปย์รักด้วยแมวเลี้ยง Cat for Cash
นะคะ
Over ระดับมาแล้ว
เฟิร์สเข้าตาม
มาแล้วในที่สุดนะคะ
ไปดูแมวกับเจ้าของแมวกันค่ะ
Open
ยายว่าลูกค้าคนแรกของเรานี่จะเป็นใคร
ยาย
แคชเชียร์คาเฟ่ยินดีต้อน
เฮ้ยว้าวเป็นคนซะ
ยาย คนนี้ไม่นับนะ คนนี้เป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่ลูกค้า
เจ้านี้ทำไมหล่อจัง
เจ้านี่ไม่ตาหวานเจี๊ยบ
ผมเป็นเจ้าหนี้ของแม่คุณอะคุณก็เลือกเอาแล้วกัน จะทำร้านนี้ต่อแล้วหาเงินมาคืนผม หรือว่าจะให้ผมยึดร้าน
โดนยึดร้านชัวร์ยังไงลิงส์ก็ไม่ทำร้านนี้ต่อ
ลิงส์
แต่นี่เป็นสมบัติเดียวที่เจ๊เขาทิ้งไว้เลยนะ
ได้ยินเสียงแมวพูดจริงๆด้วยอะ
คุยกับใคร
ตัวเองอะ
ชีได้ยินเหรอ
เออ
เจ๊เหมียวคงใช้เฮือกสุดท้ายส่งต่อพลังให้เจ้าหนูนี่
เรียกว่าเจ๊เหมียวเป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้น
ว่าทำไมเจ๊เหมียวล้มลงไปล่ะ
โอ้ยแม่ส่งพลัง
คุณก็เลี้ยงดิ ผมก็อยากได้คนช่วยแหละ แต่แค่นี้ผมก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้แล้ว
ให้ผมช่วยไหมล่ะ ผมไม่คิดตังค์หรอก
จากเจ้าหนี้
คุณก็รู้นี่ว่าผมชอบแมว
สุธาต
จะทำงานกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันต้องใช้ใจแลกใจนะ
นี่คุณเปลี่ยนใจแลกกันเลย
ใช่สายผมก็เปลี่ยน
แต่ว่าคุณแมวเขา
นี่ผมทำให้เจ้าหนี้ของคุณอยู่นะ แล้ววันนี้ไม่ทวงหนี้เหรอ มัวแต่มาช่วยลูกหนี้อย่างผมได้
ก็ถ้าผมไม่ช่วยคุณนะคุณจะทำร้านนี้รอดเหรอ
เอ้าก็เรียกว่าช่วยมาชอบซะอีก
ชอบแมว
ชอบอะไร
แมว
น้องเจนนี่แมวตัวอื่นนะพอพี่เปิดประตูแมววิ่งออกไปหมดเลย
คุณไม่ได้ตั้งใจนี่อย่าโทษตัวเองเลยนะ
แต่ที่พวกมันหนีไปก็เพราะโกรธผมไปยังไงผมก็ผิดอยู่ดีแม่ทำถูกแล้วนี่ที่แม่ไม่ได้ยกทุกอย่างให้ลิงอะแม่ดูดิจิโกะมันทำชุดคุยลิงขาดอะ
เช่าใหม่ทันไหมเดี๋ยวแม่ไปเช่าให้
แล้วก็ชุดลิงขาดไปกี่ชุดแล้วอะ
แล้วลิงจะเอายังไง
แล้วแม่ก็เลือกมาดิว่าแม่จะเลือกแมวหรือเลือกลิงอะผมคิดมาตลอดเลยว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้ชีวิตแม่พัง ถ้าผมไม่เกิดมาแม่ก็คงจะยังได้อยู่ที่นี่
คุณไม่ได้ทำลายชีวิตเขานะ แต่คุณทำให้เขา ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่างหาก ทุกๆที่ที่คุณไป ทุกๆอย่างที่คุณเห็น
เข้าตามทุกที
ผมว่าแม่อยู่ข้างคุณเสมอนะ
เป็นคนตังทุกที่จริง สื่อรักด้วยแมวเลี้ยงเวอร์
อ๋อทำไมเข้าใจทุกที่
ไม่เข้าใจทุกที
ชื่อเลโอเป็นน้องชายพี่ลิง แม่ไม่เห็นเคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังเลย เมื่อกี้พวกมันมาหาแกเลยวะ
แล้วใครจะคิดอ่ะว่าแมวตามมาถึงนี่อ่ะ
ไม่น่าให้มาอยู่ด้วยเลยวะ
ไหนๆคุณก็ตามเก็บแมวสานฝันให้แม่แล้วอะไม่อยากสานฝันให้แม่เขาอีกสักเรื่องเหรอ
เรื่องที่ลิงเขาเจอมาเนี่ยมันซับซ้อนนะว่าที่เขาอยู่กับแมวทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรักหรือว่ารู้สึกผิดกับแม่เขา
แม่ แม่รักลิงไหม
จบทริปเนี้ยเป็นแฟนกันนะ
ทำไมคุณถึงรักแมวขนาดนี้มีคนที่ไม่รักแมวด้วยเหรอ
รู้ไหมว่ารักเนี่ย เป็นหนึ่งในจุดที่แมวชอบให้เราสัมผัสนะ คุณเคยถามผมใช่ปะ ว่า แมวตัวโปรดของผมอะ คือตัวไหน คุณคือแมวตัวโปรดของผม
พี่ตัดจบนี่ไง
ติดตามชมเปรักด้วยแมวเลี้ยง ทุกวันอังคารเริ่ม
ก็มันเป็น trailer
20 มกราคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และทางแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้น
รัก ชอบแมวที่สุดตัวแรกชอบลิงเลยเหรอ ชอบพันโตพันดุพันเลี้ยงยากซะด้วย
จริงๆมันเรื่องมันเหมือนเดิมอะกับตอนที่เราดู pilot
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าเล่ามุมอื่น
ใช่
เพราะว่าตอนอันแรกเขาเล่าที่แม่แบบว่าเฮ้ยเป็นลมไหมนี่อันนั้นน่ะก็มีช็อตที่แม่เป็นลมไปแล้วก็เสีย พลังเฮือกสุดท้าย
เมียว
ได้พลังเลย
ปล่อยพลัง
เมียวเป็นการคายตะขาบแต่เป็นคายแมวแทน
เสียงแมว
ใช่แม่ได้ยินเสียงแมว
ใช่แม่คุยกับแมวได้อยู่แล้วไง
แล้วส่งพลังให้ไอ้หนูนี่
ไม่จริงแม่เลือกลูกเขย
ก็จริง
แม่รู้อยู่แล้วว่าใครจะมาเลี้ยงแมวมาถึงแมวที่
ชื่อลิง
เออ
บ้า
แมวพยศมันก็ต้อง
แต่ว่าเขาใช้นักพากย์เสียงแมวอ่ะ ฉันจำได้ฉันดูการ์ตูนบ่อย
ใช่
ฉันดูการ์ตูนบ่อยแล้วเสียงแมวเป็นเสียงนักพากย์
อนิเมะอ่ะ
เลิศว่ะเลิศนะ
ไม่แต่มันก็เป็น feel อบอุ่นแบบที่เราคิดเหมือนตอนแรก
ใช่แล้วเราเห็นตอนแรกแล้วว่ามันเป็น feel อบอุ่นก็ feel แบบ เข้าตังทุกที
เข้าตังทุกที
ที่ต้องไปงานศพแม่ทุกที
แต่รอบนี้มีคนกางร่มแล้ว
อ่า
ไม่รู้เป็นเจ้าหนี้หรือเป็นอะไร
เฮ้ยเจ้าของหัวใจ
ไม่ใช่เจ้าหนี้ค่ะเจ้าของ
ก็มึงซีรีส์วายให้กูเป็นอะไร
ถูกต้องเป็นแมวมั้งอะ
ฝากไปด้วยนะกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของเฟิร์สข้าวตังนะคะเปรักด้วยแมวเลี้ยงนะคะ Cat for Cash นะคะสามารถรับชมได้นะคะทุกวันอังคารเวลา 20:30 นทางจริงอย่าง25นะคะแล้วก็ย้อนหลังได้ที่แอป True Vision Now นะคะเริ่มวันที่ 20 มกราคมนี้แล้วนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะ
อบอุ่นต้อนรับแบบปีใหม่
เริ่มต้นปีด้วยความอบอุ่นหัวใจ
ได้เฟิร์สเข้าตัง
เติมแมวเราเติมแมวเฟิร์สเติม
เฟิร์สก็เติมแมว
เข้าตัง
เออใช่
เฟิร์สเติมเข้าตังค่ะเติมแมวเลยก่อน
นะจ๊ะ
แต่ฉันเมื่อกี้ฉันเห็นแอบเห็นนี่ด้วยนะ
อะไร
เป็น
พี่เกดเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรขวัญใจแมวชาวบ้าน
ขวัญใจแมวชาวบ้านของจริง
ก็แมวชาวบ้านของจริง
เออ
ทำไมเป็น คือที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกในเรื่องนี้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ก็ต้องรอลุ้นเพราะเขาเป็นหมอแมว
เออใช่เป็นหมอแมว
ไม่เป็นไร ฝากไปด้วยนะคะวันนี้พวกเราไปก่อนค่ะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจอมาสุดก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย